สุไหโกลกมันอยู่ตรงไหนไม่ใช่สุไหโกลกอยู่นี้ผิดสุไหโกลกต้องยกขึ้นมาหน่อย เราจะได้รู้ตำแหน่ง เพราะเราจะคำนวณบานไง ว่าให้บานมันเท่ากันหมดเราต้องรู้จุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายก่อนว่ามันแค่ไหน
แล้วทำไมถึงเสมอล่างไม่ได้นะครับ
ก็ติดไง
ติดพื้น
นี่ไง
มันดึงไม่ออก
เรามีตีนตู้อยู่นี่เรามีตีน
เข้าใจยัง
ไม่อาจารย์แล้วที่เขาถามถูกแล้วเรามีตีนตู้อยู่นี่
ไอ้ ไม่ใช่ไอ้นี่มันนั่งอยู่บนโต๊ะ
อ๋อนั่งอยู่บนตู้
เออนี่คือตู้นี่ไม่ใช่ตีนตีนอยู่นี่นี่ตีนนี่ตีนตีน
โอเคครับอาจารย์
ถูกป่ะอาจารย์พูดผิดป่ะ
อีกข้างอย่างอีกข้าง
เออไอ้นี่มานั่งอยู่บนบนฐานตู้
ระวังนะไอ้ฮาวาย
ใช่ป่ะ ไม่อาจารย์เคยทำมาแล้วแบบนี้ที่อาจารย์เนี่ยคือเอาสิ่งที่ผิดมาสอนยังไงเออมันก็มีปัญหาไงก็รู้ไง คือเราก็เราก็เอาใช่มันไม่ใช่แบบไม่มันไม่ใช่แค่เรื่องลิ้นชักอย่างเดียว เออก็คือจริงๆแล้วครึ่งเซนก็พ้นแต่เราก็เผื่อหน่อยเออเราก็เอาไปครึ่งเลยกากบาทง่ายดีเออใช่ครึ่งไม้อ่ะเราก็ง่ายดีเพราะยังไงมันก็ลอยขึ้นมาหน่อย อย่ามาว่าอีกนะตีนตู้ตีนตู้นะ